สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋ยเหมือนเดิมนะคะ วันนี้อุ๋ยจะมาพูดถึง สาม แคคตัสที่พบเห็นได้บ่อยนะคะ ก็ต้นแรกเลยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มกันเลย ต้นแรกนะคะ ก็จะเป็นเจ้าโอพันเทียค่ะ รูปลักษณะของเขานะคะ ก็จะเป็นต้นแบนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อเวลาออกหน่อเขาก็จะออกหน่อแตกหน่อไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นต้นที่เห็นกันได้บ่อยๆเนาะ ไม่ว่าจะที่ไหนก็คือส่วนใหญ่เนี่ยปลูกตามรั้วบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ ก็คือ เป็นต้นแบบใหญ่ๆแล้วที่เห็นนะคะ ส่วนเรื่องของดอกเนี่ย ดอกเขาบอกว่าไม่ค่อยเห็นนะ ในประเทศไทยไม่ค่อยเห็นดอกของเจ้าโอพันเทีย แต่ก็มีออกเหมือนกันนะคะ ส่วนการเลี้ยงเนี่ยก็คือเป็นต้นที่เลี้ยงง่ายมากๆนะคะ ก็คือเขาก็จะชอบแดดเป็นต้นที่ทน ทนมาก ทนต่อสภาพอากาศนะคะ แล้วก็เอ่อ เป็นต้นที่เลี้ยงง่ายนะคะ ไม่ค่อยตาย การขยายพันธุ์นะคะ การขยายพันธุ์ก็ จากการชำหน่อนะคะ เด็ดหน่อออกไปชำนะคะ ก็ขยายพันธุ์ได้ง่าย แล้วก็ขยายพันธุ์ได้รวดเร็วนะคะ ส่วนต้นที่สองนะคะ จะเป็นต้นนี้ค่ะ ดาวล้อมเดือนนะคะ หรือว่า Echinopsis Calocora นะคะ ก็ลักษณะต้นของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบต้นเดี่ยวนะคะ พอที่เขาโตขึ้นมาหน่อยค่ะ เขาก็จะชอบแตกหน่อ ก็จะออกหน่อมาเยอะๆแบบนี้นะคะ เอ่อ ลักษณะเนี่ย ก็ เอ่อ ดอกนะคะ ลักษณะดอกของเขาเนี่ยจะออกตอนกลางคืนนะคะ เป็นดอกที่ชูก้านสูงๆ แล้วเป็นดอกสีขาวนะคะ เอ่อ บานตอนกลางคืนแล้วก็จะมีกลิ่นนะคะ ต้นนี้ก็เคยออกดอกนะคะ เดี๋ยวอุ๋ยเอารูปขึ้นให้ดูนะคะ ถ้าหาเจอเดี๋ยวอุ๋ยเอารูปขึ้นให้ดูนะคะ เอ่อ ลักษณะการเลี้ยงเนี่ยก็คือเลี้ยงง่ายมากนะคะ เลี้ยงไว้ข้างนอกบ้านได้เลยนะคะ เนี่ยอันนี้ต้นใหญ่ๆก็เลี้ยงไว้ข้างนอกได้เลย แต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ เวลาที่มันโดนฝนเยอะๆค่ะ แต่ว่ามันเป็นต้นที่ทนเลี้ยงง่ายทนขยายพันธุ์ง่ายนะคะ เด็ดหน่อไปชำได้เลยนะคะ อันนี้ค่ะดาวล้อมเดือน ค่ะ ส่วนต้นที่สามนี้นะคะ ก็จะเป็น เอ่อ เจ้าซิลิอุสค่ะ ซิลิอุสก็เป็นไม้กอนะคะ เวลาที่เขาโตขึ้นมันก็จะเป็นกอกอ อันนี้คือเห็นตามรั้วบ้านบ่อยมากนะคะ ก็เขาจะปลูกนิยมปลูกกันแบบเป็นรั้วบ้านเลยก็มีนะคะ ที่ต่างจังหวัดเวลาไปเห็นนะคะ ก็แบบเป็นกอใหญ่เลยนะคะ สูงต้นนี้สูงได้ถึงห้าเมตรนะคะ สูงได้ถึงห้าเมตร มีดอกสีขาวขนาดใหญ่ออกตอนกลางคืนนะคะ ดอกมีกลิ่นหอม เอ่อ การเลี้ยงเนี่ยก็คือเลี้ยงได้ง่ายมาก ถ้าต้นที่ใหญ่แล้วเขาก็เลี้ยงกันตามแบบว่า รั้วบ้านเลยอะค่ะ ก็ทนฝนทนแดดนะคะ ก็คือเลี้ยงง่ายไม่ตายค่ะ ไม่ตายง่ายๆ ค่ะ ก็อุ๋ยก็แนะนำไปแล้วเนาะ เจ้าสามต้นนี้ แคคตัสสามต้นนี้ คือสามต้นนี้เป็นต้นที่เลี้ยงง่ายมากนะคะ เลี้ยงง่ายมาก เอ่อ เลี้ยงข้างนอกบ้านได้แบบสบายๆนะคะ ถ้าเขาต้นใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายค่ะ เด็ดหน่อและปักชำได้เลยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆหาเจ้าแคคตัสที่ทน เลี้ยงง่ายทนนะคะ ทนทุกสภาพอากาศนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ สามต้นนี้ค่ะ แต่ว่า ขนาดของเขาเนี่ยจะโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นไม้ที่โตไว ค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกด ซับสไครบ์ นะคะ ติดตามอุ๋ยนะคะ ติดตามสาระดีๆจากอุ๋ยนะคะ อุ๋ยก็จะนำสาระดีๆมาให้เรื่อยๆนะคะ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ